แมนยูขีดเส้นขายการ์นาโช่หมดความอดทนยอมลดค่าตัว หวังลบพ้นทีมซัมเมอร์นี้ ดูเหมือนว่าความหวังของแฟนผีบางกลุ่มที่อยากเห็นอเลฮันโดร การ์นาโชเติบโตเป็นสตาร์เบอร์ต้นของทีมอาจต้องพังทลายลง เมื่อมีรายงานจากเดอะมิเรอร์ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมขายดาวรุ่งอาร์เจนไตน์รายนี้ออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ สองพันยี่สิบห้า แบบไม่อาลัยอาวรณ์แม้จะต้องยอมลดค่าตัวจากที่เคยตั้งไว้สูงถึง หกสิบ ล้านปอนด์เหลือเพียง สี่สิบห้า ล้านปอนด์เท่านั้นก็ตาม จุดแตกหักวินัยบวกทัศนคติ จุดไฟดราม่าการ์นาโชวัย ยี่สิบ ปี ถือเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกคาดหวังสูง หลังแจ้งเกิดได้ในยุคของเอริกเทนฮากด้วยสไตล์การเล่นที่กล้าลุย กล้าเลี่ยง และมีความเร็วจัดจ้าน อย่างไรก็ตาม เบื้องหลังความสามารถเหล่านั้นกลับแฝงด้วยปัญหาเรื่องวินัยและทัศนคติ ซึ่งเป็นประเด็นที่สโมสรเริ่มไม่อาจมองข้ามได้อีกต่อไป จุดเริ่มต้นของความขัดแย้งเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปลายฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า ที่ผ่านมาหลังรูเบน อโมริม เข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมแทนเทนฮาก โดยมีรายงานว่าการ์นาโชมีปัญหาส่วนตัวกับอโมริมเกี่ยวกับการวางตัวและพฤติกรรมในทีม สิ่งที่ทำให้สถานการณ์เลวร้ายลงไปอีกคือเหตุการณ์ดราม่าบนโลกออนไลน์ เมื่อการ์นาโชโพสต์ภาพตนเองสวมเสื้อทีมแอสตันวิลล่าพร้อมชื่อของมาคัส แรชฟอร์ดบนหลังเสื้อ ซึ่งแฟนบอลจำนวนมากมองว่าเป็นการประชดหรือแขวะสโมสรรวมถึงเพื่อนร่วมทีม หลังแรชฟอร์ดถูกตั้งคำถามเรื่องทัศนคติในฤดูกาลที่ผ่านมาเช่นกัน อิเนออสหมดความอดทนใครก็ไม่ใหญ่กว่าสโมสร กลุ่มเจ้าของใหม่อิเนออสภายใต้การนำของเซอร์จิม รัตแตกลิฟอร์ซึ่งเข้ามาถือหุ้น ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมอำนาจบริหารฟุตบอลเต็มรูปแบบ มองว่าสโมสรจำเป็นต้องล้างบางวัฒนธรรมเก่าๆ และยกระดับวินัยทีมให้เข้มข้นขึ้น แหล่งข่าวใกล้ชิดระบุว่าการ์นาโชคือหนึ่งในนักเตะที่กลุ่มอิเนออสเล็งไว้เป็นอันดับต้นๆ ที่ไม่อยู่ในแผนระยะยาว และแม้เจ้าตัวจะยังมีสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบแปด แต่ถ้ายังแสดงพฤติกรรมขัดกับแนวทางใหม่ของสโมสร การขายทิ้งย่อมเป็นทางเลือกเดียว จากเดิมที่แมนยูเคยประเมินค่าตัวการ์นาโชไว้ที่ หกสิบ ล้านปอนด์ ล่าสุดมีรายงานว่าหากมีข้อเสนอในระดับ สี่สิบห้า ล้านปอนด์ ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ล้านบาท สโมสรพร้อมตอบรับทันที โดยไม่รอให้ราคาตกไปกว่านี้ ทีมที่มีข่าวเชื่อมโยงนาโปลี เคยมีข่าวว่าให้ความสนใจในตัวการ์นาโชมาตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบห้า แต่ช่วงหลังข่าวเงียบไปอย่างน่าประหลาดใจ อาจเนื่องจากมองว่านักเตะยังมีราคาสูงเกินไป หรือไม่เหมาะกับแนวทางของทีมเชลซี มีข่าวเชื่อมโยงกับปีกอาร์เจนไตน์รายนี้เช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาถึงแนวทางการสะสมผู้เล่นดาวรุ่งของท็อตโบลี่ที่เน้นอนาคตมากกว่าผลงานทันที ทั้งนี้ยังไม่มีข้อเสนอเป็นทางการยื่นเข้ามา แต่การลดค่าตัวลงอย่างรวดเร็วอาจทำให้หลายทีมกลับมาให้ความสนใจอีกครั้ง ผลกระทบในระยะยาวความเสี่ยงของการตัดสินใจ แม้แฟนบอลบางกลุ่มจะเห็นด้วยกับการลดนักเตะที่มีปัญหาด้านทัศนคติ แต่ก็มีอีกฝ่ายที่กังวลว่าการขายดาวรุ่งพรสวรรค์สูงอย่างการ์นาโช อาจกลายเป็นความเสียหายเชิงศักยภาพได้ในอนาคต หากเจ้าตัวปรับปรุงตัวเองและพัฒนาฝีเท้าได้เต็มที่ในสโมสรใหม่ ท่ามกลางการปฏิวัติโครงสร้างภายในของแมนยูในยุคอิเนออส การตัดสินใจขายการ์นาโชออกไป จึงสะท้อนนโยบายที่ชัดเจนว่าไม่มีใครใหญ่กว่าสโมสร แม้จะต้องแลกด้วยความเสี่ยงในเชิงฟุตบอลก็ตาม สรุป ManUnited พร้อมขายอเลฮันโดร การ์นาโชทันทีในซัมเมอร์นี้จากค่าตัวเดิม หกสิบ ล้านปอนด์เหลือเพียง สี่สิบห้า ล้านปอนด์ก็พร้อมขาย ปัญหาด้านวินัยความสัมพันธ์กับโค้ชและพฤติกรรมบนโซเชียลคือจุดแตกหักสำคัญ อิเนออสต้องการยกระดับวัฒนธรรมทีมใหม่แบบไม่มีข้อยกเว้นนาโปลีและเชลซี เคยมีข่าวสนใจ แต่อาจมีทีมอื่นโผล่ในเร็วนี้เร็วนี้